เยอะ อืม อืมพังผืด เจ็บไหมเนี่ย
เจ็บค่ะ
นี่เห็นไหมเนี่ย
เจ็บ
มันจะรัดตรงเนี้ยพังผืด
ข้างข้างซ้ายเนี่ยเจ็บมากค่ะ
อ่า ก็เรียกว่าพังผืดฮะตรงนี้ก็เป็น
เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่
อืมอันนี้มันเป็นเส้นขึ้นไปนี่แล้ว
ตรง อ่า
เนี่ยถ้าบางคนมาตรงนี้เลยนะจะบอกให้ อ่า เนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเจ็บมากเลยใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเจ็บเจ็บ อ่า เจ็บค่ะ
ถ้าเจ็บเจ็บเราก็เน้นอย่างนี้กดอย่าไปกดแรงให้กดอย่างนี้ อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเน้นเขาเรียกกดเน้น นี่
อ่า
เนี่ยเจ็บไหม
เจ็บค่ะ
อื
เจ็บ
ม ตรงเนี้ย ไม่เท่าไหร่
เจ็บ
มันจะเป็นประมาณฝ่ามือสองฝ่ามือเนี่ย
อันนี้เจ็บขึ้นมาเสียวยันตรงนี้
อ่า เดินตรงไหนข้อศอกกันเหรอโอ้โหนี่
อ่า เนี่ยตรงตรงเนี้ย
อืมไตเจ็บมันเหรอโอ้โห
ใช่ เจ็บ ข้างเนี้ยเจ็บเจ็บมากเลย
อืมแต่ยังมองเอาผมเจ็บมากก็ถูเอาให้มันผ่อนคลายก่อน พังผืดมันคลายก่อน เสียงใครร้อง ป้าเหรอ
เรา
ว้าว
ป้าร้อง
นี่พังผืดนี่ไงพังผืดถูเอา
ป้าร้อง เออ
อืม นี่ขนาดใช้ ใช้เบาๆนะมันมันพังผืดมันเจ็บมากอะ เป็นเขาเรียกไอ cutaneous nerve ใช่ไหมที่มันตัว ผิวๆเนี่ย subcutaneous เนี่ยแหละมันก็เจ็บนะบางคนเราพังผืดไม่เจ็บมันมีมันมีเส้นประสาทผิว
แสดงที่นี่ประจำอยู่แค่ไหนคะ
นะนอน
ปวด ปวดมาทุกโรคแล้วไม่เป็น
เออ
เดินไม่ไหว
ใช่ก็มันไม่ได้เป็นโรคไงมันเป็นมันเป็น
เออ มันไม่ได้เป็นโรค
เขาเรียกเป็นพังผืดเนี่ยมันก็ไปหาไปกินยามันก็ไม่ดีขึ้นนะ
ทางไม่ชมของนะลุงชมไหมนะ
กิน
กินยามันก็ไม่ดีนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นกล้ามเนื้อมันเป็นพังผืด
ใช่ กินกินยาคลายเส้นมันก็ไม่เห็นดีขึ้น
อืม ก็มันคลายเส้นเนี่ยมันไม่ได้คลายพังผืด ฮะต้องยาหมอง ยาหมองยาหมอง
มีค่ะ
ไม่ยาหมองช่วยได้บ้างเอายาหมองนวดเลย
อืม
ยาหมองบ้างน้ำมันบ้างอะไรเงี้ย
เออ
อืมเห็นไหมแค่นี้ก็เจียวเลยไหมเนี่ยฮะ
เออ
แต่ทำเสร็จแล้วมันจะดีขึ้นเลยนะแม่ ทำเสร็จ
เมื่อกี้เนี่ยพอน้องเขานวดให้ก็
ไม่ใช่หมายถึงว่าทำถ้าดึงหลุดปุ๊บนี่โล่งเลยนะจะบอกให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งหันมา
ก็ค่อย
เอียงตัวกลับมาจ้ะ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะนี่ก่อน คลายมากๆก่อน
เออ
อืม เนี่ย ถูจนกว่าจะหมองมันจะแห้ง จะคลายได้ เอาเส้นเนี่ย
ปวดกระดูกสัน
ฮะ ถูหน้าแข้งนะ ข้างข้างในใช่ไหม อืมคลายเส้นนี้บ้าง อย่างนี้สบาย ตึงไหมเนี่ย
ตึงค่ะ
อ๋อเนี่ยเป็นน่องเลยเนี่ย
ตึงตรงมือหมอกดมือข้างนี้
อืม
เนี่ยตึง เนี่ยทั้งตึงทั้งเจ็บ
พวกตะคริวน่องพวกรองช้ำเทียม พังผืดรัดน่องเนี่ยใช้ได้เลย